กราบทักทายสบายดีเด้อสวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้ก็มาพบพ้อกับน้องสาสาวลาวเหนืออีกเช่นเก่าเช่นเคยเด้อซึ่งวันนี้น้องสาก็มีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังนำกัน แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้น้องสาก็ฝาก FC ทุกๆท่านช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแห่งใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะ ซึ่งเรื่องราวข่าวสารที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ ก็ได้มีพี่ FC คนไทยท่านหนึ่งเขาได้ส่งข้อมูลเนี้ยนะคะ มาให้น้องสาถึงว่าได้เห็นแล้วก็โอ้โห สุดแปลกหูแปลกตา ตื่นหูตื่นตามากเลยนะคะถนนของประเทศไทยอีกแล้วนะคะ ทุกท่าน ซึ่งว่าไม่ได้อวยนะคะ ทุกท่านพูดเรื่องจริงค่ะถนนหนทางของประเทศไทยยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ ทุกท่านถือว่าสุดยอดมากเลยนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ น้องสาก็ขออนุญาตหลายๆเด้อมาทางช่องของบ่าวต้น Channel ที่น้องสาจะได้เอาคลิปวิดีโอของเขามารีแอ็คชั่นให้ FC ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมนำกัน ซึ่งหัวข้อของคลิปวิดีโอเขาก็ได้เขียนเอาไว้ว่า ประเทศที่ให้อิสระในการเดินทางกับทุกๆคน นี่คือประเทศไทยยินดีต้อนรับกับทุกๆคนนั่นเองนะคะทุกท่าน ซึ่งว่าแรงงานต่างด้าวคนนี้นะคะ ทุกท่านเขาก็กล้าพูดเลยนะคะว่า โอ้โห ประเทศไทยเมื่อเราทำถูกต้องตามกฎหมายบ้านเมืองของเขา พวกเราก็จะสะดวกในการเดินทางไปมานั่นเองนะคะ ทุกท่าน ซึ่งว่าเรื่องราวข่าวสารจะเป็นยังไง พวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกัน หลังจากจบคลิปวิดีโอแล้วพวกเราก็มาพูดคุยกัน เกี่ยวกับมุมมองของชาวไทยและชาวลาวว่าพวกเขาจะมีมุมมองและความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งเรื่องราวข่าวสารจะเป็นยังไง พวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยจ้า
ประเทศไทยครับทุกคนดูนี่คือสะพานลอยครับ สะพานลอยสะพานลอยโอ้โหเขาเจ้าเห็ดเนาะ สะพานลอยนี่คือสะพานลอยนะครับ บันไดขึ้นสะพานลอยเนาะบ่ต้นไฮเบิ้งเนาะทุกคน โอ้โหพี่น้อง การที่เฮาแบบว่าเป็นแรงงาน ต่างด้าวถ้าเฮามีบัตรถูกต้องตามกฎหมาย เข้ามาอยู่นับถือกฎหมายของประเทศไทยเฮาสิไปเดินทางไปไสมาไสบ่ต้องย่านบ่ต้องหยังเนาะทุกคนขอแต่ว่าปฏิบัติตามกฎหมายของประเทศไทยนี่เราต้องเดินทางมาฮอดแล้วทุกคนเนาะ แยกปทุมวันครับ แยกปทุมวันครับผม ถึงแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ไทยลาวเมื่อสุขุสุคนมาพบมาพ้อกับเราต้นคือเก่าวันนี้เป็นวันที่ 12 ตุลาคม ปีพ.ศ. 2567 มื้อนี้บ่าวต้นพาพี่พาน้องมาเที่ยวถนนนี่เด้อทุกคนเด้อเนาะ ตอนนี้บ่าวต้นยืนอยู่ต่อหน้าถนนรางน้ำเนาะ โอ้โหทุกคน ตึกสูงเสียดฟ้าประเทศไทย เนาะ พาพี่พาน้อง บ่าวต้นสิย่าง บ่าวต้นย่างมาแต่พุ้นทุกคน บ่าวต้นย่างมาจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนาะ บ่าวต้นสิย่างไปแยกปทุมวันนั่นเองทุกคน มาเบิ่งความสวยความงามของฟุตบาทประเทศไทย มาเบิ่งความสวยความงามความสะอาดของถนนประเทศไทยนี่ทุกคน วันนี้ถนนโล่งครับทุกคน ข้างบนเป็นรถไฟฟ้าครับ BTS ครับทุกคน มาดูฟุตบาทประเทศไทยครับ ความสะอาด ความสวยความงามทุกคนเอ้ยเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อวันเสาร์เด้อทุกคน วันเสาร์วันที่ 12 ตุลาคม ถนนเส้นนี้ก็สิโล่งทุกคนเนาะ โล่งจริงๆ นี่ เพื่อพี่เพื่อน้องเนาะ มาเฮ็ดงานแถวนี้ อยากเห็นบรรยากาศสดๆ ตอนนี้วันที่ 12 ตุลาคม ปี พ.ศ. 2567 ถนนประเทศไทย ฟุตบาทประเทศไทยได้เปลี่ยนแปลงไป ได้เปลี่ยนแปลงไปแบบก้าวกระโดด แบบศิวิไลซ์ แบบเจริญรุ่งเรืองทุกคน นี่ ว้าว บ่าวต้นสิให้เบิ่งถนนเนาะ กรุงเทพมหานครก็เริ่มจะเข้าหน้าหนาวแล้วทุกคน บรรยากาศเริ่มหนาวๆ แล้ว พี่น้องอยู่ทางต่างจังหวัดเป็นจั่งใดเนาะ บ่ว่าพี่น้องทางภาคเชียงใหม่เนาะ พี่น้องทางอีสาน พี่น้องทางตะวันออก แล้วก็พี่น้องทางภาคใต้เป็นจั่งใดเนาะ นี่คือถนนอยู่ในใจกลางกรุงเทพมหานครเนาะ กะสิสะอาดไปอีกแบบหนึ่งทุกคนเนาะ แบบว่าบ่มีขยะ มีแต่ใบไม้ที่ร่วงลงมา ขยะพลาสติกหรือว่าถุงก๊อบแก๊บ ขวดนม ขวดน้ำ แม่นบ่มีเด้อทุกคนเด้อ แม่นบ่มีเนาะ นี่คือความฮักษา ซ่อยกันฮักษาความสามัคคี ฮักษาแบบว่าความสะอาด นี่คือการปลูกจิตสำนึกเนาะ จิตสำนึกของคนไทยปลูกฝังมาตั้งแต่เกิด ปลูกฝังมาจากคลอดมาจากโรงพยาบาลก็ปลูกฝังเลยว่าให้ฮู้จักความสะอาด กินแล้วต้องเก็บ ฮักษาความสะอาดเพื่อสิ่งแวดล้อม เพื่อส่วนรวม เพื่อประเทศชาติสิได้สวยได้งาม นี่ผลที่ตอบแทน ผลที่ได้รับในการบ่มเพาะหรือว่าปลูกฝังลูกหลานก็แบบนี้แหละทุกคนเนาะ ถนนมันก็สะอาดงามหูงามตาแบบนี้ ตอนนี้เฮามาถึงถนนศรีอยุธยา บ่าวต้นสิให้เบิ่งเนาะ ถนนศรีอยุธยา โอ้ นี่คือการข้ามถนนอยู่ในใจกลางกรุงเทพมหานครเนาะทุกคน สิมีไฟเขียวไฟแดงของคนอีกเนาะ ถ้าว่าไฟเขียวของคนนี่รถก็ต้องหยุดนี่ทุกคน มีทางม้าลายนี่เนาะ รถก็ต้องหยุดนะทุกคนเนาะ สบายๆ เลย บ่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยนี่ บ่ต้องห่วงเนาะ รถก็ถือว่าหยุดให้เฮาไปเลยรถ โอ้ เห็นบ่ทุกคน ต้องระมัดระวังฮอดทางม้าลาย รถก็ต้องมีขับแบบมีสติเนาะ ต่อไปนี่ทุกคนสิได้พบกับจุดไฮไลท์ที่บ่าวต้นอยากนำเสนอวันนี้เลยทุกคน นี่คือสะพานลอยประเทศไทยครับทุกคน ดู นี่คือสะพานลอยครับ สะพานลอย สะพานลอย โอ้โห เขาเจ้าเฮ็ดเนาะ สะพานลอย นี่คือสะพานลอยนะครับ บันไดขึ้นสะพานลอยเนาะ บ่าวต้นให้เบิ่งเนาะทุกคน โอ้โห พี่น้อง นี่คือสะพานลอยประเทศไทยครับทุกคน โอ้โห ศิลปะการออกแบบ IQ ในการสร้าง ทุกคน บ่าวต้นพาพี่พาน้องมาเบิ่งมุมนี้เนาะทุกคน ข้างหน้าของบ่าวต้นคืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนาะ ตรงไป ข้างหลังของบ่าวต้นคือแยกปทุมวันเนาะ นี่ทุกคน อันนี้ก็สะพานลอยอีกที่หนึ่งครับทุกคน โอ้โห เบิ่งเอา เบิ่งเอาทุกคน เบิ่งเอา สุดยอดครับทุกคน ไป ไปต่อทุกคน บ่าวต้นสิพาพี่พาน้องขึ้นมาเบิ่งเนาะ มุมสูง อยู่ในสะพานลอย บ่าวต้นสิพาถ่ายให้เบิ่งความคมนาคม แล้วก็การขนส่งของประเทศไทย ถนนมุมสูง นี่ อันนี้คือสะพานลอยเด้อทุกคน นี่คือสะพานลอย อันนี้คือมุ่งหน้าแยกสนามกีฬา หรือว่าแยกปทุมวันนั่นเองทุกคน ทางนี้คือมุ่งหน้าสู่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนาะ เห็นแบบว่าตึกเพิ่นกำลังสร้างอยู่ทุกคน เพิ่นกำลังสร้างตลอด ถือว่าประเทศไทยนี่เพิ่นสร้างแบบบ่หยุดบ่ยั้งเลยนะ นี่ มุ่งหน้าพญาไท อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนาะ ฝรั่งยังถ่ายรูป ฝรั่ง นี่ข้างบนหัวของบ่าวต้น ขวามือของบ่าวต้นทางหัวคือรถไฟฟ้า BTS เนาะทุกคน BTS นี่แหละคือประเทศไทย จัดระเบียบคมนาคมแบบว่าสวยงามเลยแหละทุกคน แบบเกาะกลางถนนก็มีแบบต้นไม้ ถนนนี่มีหกเลนเนาะ ถนนมีหกเลนนะ อันนี้คือสะพานลอยประเทศเพิ่น สะพานลอยของประเทศไทย วันนี้ถนนโล่งครับทุกคน โอ้โห อันนี้บ่แม่นดอกเห็ดเด้อทุกคน บ่แม่นดอกเห็ดละโงก บ่แม่นดอกเห็ดปวกเนาะ อันนี้คือตึก หรือว่าสำนักงานอยู่ในกรุงเทพมหานคร นี่คือการข้ามถนนทุกคน มีทางม้าลายเนาะ คนก็สิรอแบบนี้ คนสิรอแบบนี้ นี่ไง ไปแล้วทุกคนเนาะ อันนี้คือไฟเขียวคนเด้อ ไฟเขียวคน ไปแล้ว ไฟเขียวคนนี่ สบายมาก การข้ามถนนในประเทศไทยบ่ต้องห่วงว่าย้านรถชนแม่นหยังบ่ ทุกคน ระบบแบบว่าจัดการของประเทศไทยถือว่าสุดยอดเลยเนาะ ตอนนี้บ่าวต้นฮอดนี่แล้วทุกคนเนาะ ถึงนี่แล้วครับ ราชเทวี บ่าวต้นสิไปต่อก่อน ไปต่อครับ ก็ยังมีเนาะ มอไซค์ขึ้นฟุตบาทก็ยังมีอยู่ทุกคน ยังมีอยู่ ยังมีอยู่ ตอนนี้บ่าวต้นเดินทางมาฮอดที่นี่แล้วทุกคน ใกล้ๆ สิฮอดเป้าหมายแล้ว คือแยกปทุมวันนั่นเองเนาะ ตรงนี้แล้วครับทุกคน บรรยากาศก็เริ่มรถติดแล้วครับทุกคน บรรยากาศคนหนาแน่น รถไฟฟ้าครับ บ่าวต้นมาถึงนี่แล้วครับทุกคน แยกปทุมวันหรือว่าสนามกีฬา มาถึงนี่แล้วครับ นี่ไง ศูนย์รวมความเจริญ ศูนย์รวมความศรีวิไล นี่แหละทุกคน แยกปทุมวัน ตอนนี้บ่าวต้นเดินทางมาฮอดแล้วทุกคน เดินทางมาจากอนุสาวรีย์ เดินทางด้วยเท้าเดินมาถึงแยกปทุมวัน หรือว่าต่อหน้าห้าง MBK Center ບ່ອນນັກທ່ອງທ່ຽວຊາວຕ່າງຊາດມັກມາຖ່າຍຮູບທຸກຄົນ ນີ້ ໝ່ອງນີ້ເນາະ ຖ້າຜູ້ໃດແບບວ່າມາກຸງເທບມະຫານະຄອນ ຖ້າຜ່ານໝ່ອງນີ້ ສະແດງວ່າເຈົ້າບໍ່ມາຮອດກຸງເທບມະຫານ ໝ່ອງນີ້ທຸກຄົນ ໝ່ອງນີ້ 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 ນີ້ເນາະ ນີ້ແຫຼະຄືການທີ່ເຮົາແບບວ່າເປັນແຮງງານຕ່າງດ້າວ ຖ້າເຮົາມີບັດຖືກຕ້ອງຕາມກົດໝາຍ ເຂົ້າມາຢູ່ນັບຖືກົດໝາຍຂອງປະເທດໄທ ເຮົາຊິໄປເດີນທາງໄປໃສມາໃສ ບໍ່ຕ້ອງຢ້ານ ບໍ່ຕ້ອງຫຍັງເນາະທຸກຄົນ ຂໍແຕ່ວ່າປະຕິບັດຕາມກົດໝາຍຂອງປະເทศไทย ນີ້ ບ່າວຕົ້ນເດີນທາງມາຮອດແລ້ວທຸກຄົນເນາະ แยกปทุมวันครับ แยกปทุมวันครับผม
จบไปแล้วนะคะทุกท่าน โอ้โห สะพานลอยประเทศไทย สุดยอดมากเลยนะคะทุกท่านนะคะ ก็เพิ่งเห็นครั้งเนี้ยนะคะ เป็นครั้งแรกเลยนะคะทุกท่าน โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยนะคะ ทีเนี้ยนะคะ พวกเราก็ไปพูดคุยกันเกี่ยวกับมุมมองของชาวไทยและก็ชาวลาว ว่าพวกเขาจะมีมุมมองและความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งท่านแรกเขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า เท่าที่ชีวิตผมเกิดทันเลยหลายๆเหตุการณ์ และได้รับทราบตามประวัติศาสตร์ เมื่อกาลอดีต ประเทศรอบๆประเทศไทย เมียนมา ลาว เวียดนาม กัมพูเชีย มาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ ต่างเป็นเมืองขึ้นของตะเวนตก จะมีความเจริญกว่าประเทศไทยบ้านผมมากมาย ไม่ว่าความเจริญด้านวัตถุ ความเจริญด้านเศรษฐกิจ มีความร่ำรวยทุกๆด้าน เพราะประเทศที่มาปกครองประเทศรอบๆข้างไทยนั้น จะสร้างทุกๆระบบให้กับประเทศนั้นๆ จึงมีความเจริญกว่าไทยมาก ไทยบ้านผมเจริญน้อยที่สุดและยากจนที่สุดในอาเซีย ระบบการศึกษาล้าหลังที่สุด แต่เราไม่เคยน้อยใจในโชคชะตาของประเทศ เราได้ก้มหน้าก้มตาพัฒนาประเทศเราด้วยลำแข้งของเรามาอย่างสม่ำเสมอ ไม่ยอมยืมจมูกคนอื่นมาหายใจ ล้มบ้างลุกบ้างจนถึงปัจจุบันนี้ เพราะเราไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของใคร เราภูมิใจในความเป็นไทย เรารักสงบแต่เคารพ เรารบแบบไม่กลัวตาย ตามเนื้อเพลงชาติไทย ไทยเนี่ยรักสงบแต่สู้รบไม่ขลาด แล้วความคิดเห็นของคนถัดมานะคะทุกท่าน ก่อนจะมาเป็นไทยได้ทุกวันนี้ ประชาชนช่วยเป็นหูเป็นตาให้รัฐบาลด้วย รัฐบาลทำเองไม่ทั่วถึง ต้องให้ประชาชนช่วยดูแลอีกทางครับ ประชาชนกับรัฐบาลต้องช่วยกันครับ และมุมมองของคนถัดมานะคะทุกท่าน สปป. ลาวก็เป็นอิสระจากประชาชนเหมือนกัน น่าจะไปทำคลิปลาวมาให้คนไทยดูจะดีกว่า เพื่อคนไทยจะได้ไปเที่ยวบ้าง และมุมมองของคนถัดมานะคะทุกท่าน ไทยแลนด์ยอดเยี่ยมสุดยอด สวรรค์เมืองคน แกชมที่ไปเที่ยว ไม่ได้เป็นอาหารตา เคยไปเที่ยว 50 ปีก่อนจ้า และมุมมองของคนถัดมา เฉพาะประชาชนคนไทยก็ 70 กว่าล้านแล้ว บวกกับนักท่องเที่ยวและคนงานต่างด้าวหลายล้านคน แต่ความสะอาดก็ยังดีกว่าเพื่อนบ้านบางประเทศ และมุมมองของคนถัดมาก็เป็นของคนสุดท้ายกันแล้วนะคะทุกท่าน ซึ่งเขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า สบายดีครับ ตามจินตนาการที่ได้สร้างสรรค์ออกมา เพื่อเจริญหูเจริญตา เจริญใจต่อแขกผู้มาเยี่ยมชมค่ะ แล้วเนี่ยนะคะทุกท่าน ก็เป็นมุมมองหรือความคิดเห็นของชาวไทยและชาวลาวที่พวกเขาได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องนี้ ท้ายเนี่ยนะคะ ถ้าหาก FC ท่านไหนมีความคิดเห็นยังไง ก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันค่ะ และท้ายเนี่ยนะคะ น้องสาก็ขอขอบใจ FC ที่น่ารักทุกๆท่านที่ให้การติดตามรับชมด้วยดีตลอดมาและตลอดไป ท้ายเนี่ยนะคะ น้องสาก็ฝากช่องของน้องสาสาวลาวเหนือด้วยนะคะ ฝาก FC ทุกๆท่านช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแห่งใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย.